กินของเขาแรกรีบเข้าไปในเลย แม่ว่าแม่เขากินว่ะ
<laughs> ตายแล้วบัดนี้เนาะ
แม่ว่ากินในแม่ลูกเขาบ่ได้เฮาเฮาบ่กิน
เพราะ บ้านไปดินไปคบกันแล้วนี่ได้จักเดือนจักหยังจังว่าไปคอให้ไปไหวไปคอนี่ฮะ ว่าหนูแม่อายบ่
ง่าย
เอออาย <laughs> อายแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาย้อนตำนานรักเพิ่นนะวันนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีและสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวบอยก็ได้มาที่บ้านน้องแดงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องได้มาโอ้ลมคุย ถามข่าวข่าวเนาะ ว่าเพิ่นลกกาตาใหม่เป็นอย่างไรเนาะมีความยุ่งยากแนวใดเนาะ นี่จะพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามและรับชมนำกันโดยพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดชานเพิ่นเนาะโดยพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี แต่ดูแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาช่องบ่าวบอยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้บ่าวบอยก็สิบ่เว้าหลายใจห่างฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวบอยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางบ่าวบอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางเอื้อยจอนแล้วก็พ่อเพิ่นเนาะ แล้วก็ ทางน้องๆเพิ่นหลายคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางน้องแดงนั่นแหละโดยรวมกันเนาะ ฉันบอกว่าสิบ่เอาหลายใจห่างไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องโดย
ผู้
เออเฮือนเจ้าใกล้วัดบ่
บ่ผังผังพุ่นเด้
หากเพิ่นเพิ่นเข้าวัดได้ชอดไปพุ่นเลย
เอาไว้ไปฝากไป
ชอบไปพูดเลย
ข้ามทางไปเลย
ความชอบไปเลยที่ห้านแล้วก็กูท่านก็หุงข้าวเจ้าลังเจียดกิน
โอ้
อ่า
<laughs>
ลังจิพัดกับปุ้น
โอ
ว่าลังจิพัดกับปุ้นเลยเห็นคนโลกมาไอ้แบบมาแม่กินข้าวว้าโธ่
้เด้อ
เราก็บอกกินเขาบอกกินของเขาแรกรีบเข้าไปในเลยแม่ว่าแม่เขากินว่ะ
<laughs> ตายแล้วบัดนี้เนาะ
แม่ว่ากินในแม่ลูกเขาบ่ได้เฮาเฮาบ่กิน
เพราะ บ้านไปดินไปคบกันแล้วนี่ได้จักเดือนจักหยังจังว่าไปคอให้ไปไหวไปคอนี่ฮะ ว่าหนูแม่อายบ่
ง่าย
เอออาย <laughs> อายแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาย้อนตำนานรักเพิ่นนะวันนี้พี่น้องเอ้ย อัน คือว่าแม่ของน้องแดงผู้เก่านี่เสียได้จักปีทางพอจังมาคบกับอันเอื้อจร
บ่
แม่น
ฮะ สามปีเลยแหละ
สามปีประมาณสามปีเนาะได้ก็มา
โดยสามปี สามปี
มาจีบเพิ่นนี่ฮอดใช้เวลาโหลนบ่
นี่บ่
แม่น
หาก็ได้ผลได้ ในผลหนึ่ง
ฮะ
หาก็ได้เข้ากับเหล้าปีหนึ่ง
บ่แล้วอันตอนที่ว่าเจ้าคบหากับเพิ่นใหม่ๆนะแบบเที่ยวไปดินนะใช้เวลาโหลนบ่
มาโดนอยู่
ฮอดฮอดบ่สองเดือน
โดนนานอยู่
ฮอดบ่สองเดือน
พุ่นแหละ
ประมาณสองเดือน
โดยสองเดือน
สองเดือนได้ก็ไปขอเลย
โดยสองเดือนพุ่นแหละบางสองเดือน
ไปอยู่น้ำเพิ่นได้บอกคือว่าจังมา
มาแล้วไปกันมามาไปแล้วก็มาไป
อ๋อไปได้กับไปบอกไปว่ามักฮักกันแหละชวนเพิ่นมาอยู่เพื่อนพี่จังเอา
น้องแดง ด้วย
เออคำว่า
มาแล้ว
คำว่าเพิ่นบ่มานี่แม่นบ่เอาบ่แต่กี้น่ะ
มาพี่ กันเลย
เพิ่นบอกมาก็บ่เอาเอาคือเก่า
เอาคือเก่าเนาะ
แล้วเก่าแล้ว
สิ
เอาไปสิอยู่น้ำนุ่งแหลงเอากับเพิ่นบ่มาเอา
มาแล้วไปกันมาแล้วก็เพิ่นก็มาดอกไปแล้วมา
เออทำบิดนายเห็นว่าในไหนกะ
อืม
ด้วย
ขอแค่ว่าให้ไล่ให้กันก่อน
ด้วยด้วย
โอ้ย บ่เวียงกันเนาะพี่น้องเนาะ
ธรรมดาสิ
โอ้ยมาย้อนนั่นตำนานหักเพิ่นทั้งไอ้จอนเว้ายังบ่ออกเลยคนบอกเก่งๆ
นั่นแหละ
เนาะพี่น้องเนาะ
บอกเลย
เออเต โอ้ยอายแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปลกก้าแล้วบัดนี้ โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้อายพี่น้องเอ้ยเออเตอเนาะ
ไปแล้วดิ
เออตอนแรกน่ะเฮ็ดแนวใดกับเพิ่นเว้าแนวใดมีแต่ว่ายอมเพิ่นมีแต่ว่าสิเมื่ออยู่พุ่นกับเมื่อบ่เจ้าน่ะ
โดยแม่นแหละ แม่น
อืม
อืม
นั่นแหละ
เอาไปเอามาแล้วบัดนี้ได้มาอยู่พี่
โดยมาอยู่แล้ว
มาดูแลทั้งอันน้องแดงน้ำกัน
โดย
โดย
อ่า
มากันแล้ว
เอาลูกเอาเต้าเพิ่นมาพี่นั่นใดก็เฮาก็ฮักแพงคือลูกเฮาคือเก่า
อืม
โดยโดย
เนาะพ่อเนาะ
โดยเก่า
โดย
โดย
แล้ว
อ่า
แพ้กันนี่แหละอะไร
อ่า
มันก็ไปนี่แหละได้กันดี
อืม อื
โดยอ่าเบิ่งกันไปนี่แหละ
ม
โดย
แนใดก็ทั้งน้องเพิ่นก็
โดย
เป็นคนหูผู้ดีอยู่อ่ามีแต่หยังก็เฮาคอยบอกชอนกันไป
โดย โดย
เรื่องดกก้าดกหยังก็คอยบอกน้องนุ่งลูกหลาน
โดย
โดยบอกแล้ว
โดย
อืม
บอกเพิ่นน่ะคอยเฮ็ดคอยสอนไป แนวใดดีแนวใดบ่ดีเนาะอ่า
โดย
โดยบอกบอกกับไปแล้วอ่ะ
เฮาก็ ว่ากันไป โดย
นั่นนี่
โดย
แม่น อ่าแต่
บอกก็โยเนี่ย
อ่าแม่นและเด็กน้อยเฮาก็ต้องคอยบอกคอยสอนกันไปบ่แม่นว่าเฮาสินั่นเพราะว่า
โดยแมน
เพื่อเพิ่นสิฮู้จักความเนาะ
โดย
อ่า
โดย
ต่างคนต่าง เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปเฮาก็เฮ็ดไปมีหยังก็
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
มีหยังกินก็แบ่งกันไปกินอ่าเพราะว่าเฮาก็ฮักแพงคือลูกเฮาและลูกเพิ่นก็
ไปนี่แหละ โดย แม่นแหละ โดยกัน
บางทีเพิ่นก็
โดย
นี่แหละ
แบบเพิ่นฮักแพงน้องแดงนี่แหละ เพิ่นก็ฮักแพงคือลูกเพิ่น
โดย
อ่า
โดยโดย
โดย
มันกันนี่แหละ
แม่น
อืม
น้ำเดียวกันนี่แหละ
โดย
โดยโดย
เดียวกันมันกัน
บางคนน่ะบางคนน่ะ สิคิดบ่คือกันอ่าบางคนว่าลูกเลี้ยง
โดยเออ
พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง
เมื่อบอกคือแหละ
อืม
บางคนน่ะบางคนแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง
โดย
อ่ามันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยมันขึ้นอยู่กับจิตใจคนเนาะพ่อเนาะ
โดย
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 อ่าจิตใจเป็นแบบไรมาเฮาแบบ มีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นเองนั่นแหละ
โดยแม่แหละ
โดย
แม่น
นั่นแหละ
เพราะว่า หลายๆคนนะมุมมองของหลายๆคนมันก็บ่คือกัน อ่าแต่จิตใจคนมันก็ยังบ่คือกันเนาะ
คือกันแหละ โดย
อ่าเฮาก็สิบ่รบกวนเจ้าหลายมีแต่
นั่นแหละ
โดยโดย
ว่าให้เจ้าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดยเอาไป
โดยโดย
อ่า
ยังไปยัง
สบายดีเนาะพ่อเนาะ
โดยโดยอ่ะ
สบายดี
โดยอ่า
โดยอ่ะ
เนาะพ่อแม่พี่น้องป้าเท่าทางน้องแดงโลกาเจ้าโลกได้จักมัดแล้วน้องแดงนี่ ฮะ สิมัด ป้าเธอ คือขึ้นไว้แท้
มันแดด
โอ้น้องแดงลกง่ายอยู่ป่ะน้องล่ะ
โอ้โห
โอ้โดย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  พี่น้องเอ้ยนี่แหละ กาเพิ่นก็ว่าลงง่ายอยู่พ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้ เนาะพ่อแม่พี่น้อง พอพ่อแม่พี่น้องเบิ่งป้าเถอะ พ่อน้องแดง ให้น้องชายน้องแดงไถนาพี่น้องเอ้ย มาเมื่อนี้บ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย นี่แหละทางบ่าวบอยก็ มาเห็นทางพ่อน้องแดง เนาะเผาคันนาอยู่เพิ่นบ่แดดบ่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าจังใดเนาะ นั่นแหละเพิ่นยืนอยู่หัด ทางบ่าวบอยก็ ยืนกะให้ตะกร้าเพิ่นอะไรพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องชมน้ำกันเนาะทางเพิ่นไถนาแรงเนาะพี่น้อง เพิ่นสิได้ดำนาแรงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ลูกชายเพิ่น ดำเนาะ ป้าเถอะพ่อแม่พี่น้อง ดำไห้ดำนา คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็อาจจะแดดแน่ ท้องฟ้าก็เป็นสี แจ่มใสเนาะคืออยู่บ้านเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องมันก็ อาจจะมืดมัว ก็บ่มืดเนาะคือแบบ ฝนสิตกก็คือบ่ตกอะไรพี่น้องเอ้ยมันก็ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็แบบครึ้มนั่นแหละเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมน้ำกัน ทางบ้านน้องแดงเนาะ นี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องบิว ไถนาแรงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วกันทางพ่อเพิ่น ก็ยืน เบิ่งลูกชายเพิ่นเนาะ เพิ่นรอทาคาดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันไถกับพ่อนั่นแหละพี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะคืออันนั้นก็เป็นก้าเพิ่นสีดำหน้าแรงนั่นแหละพี่น้อง ป้าเธอเพิ่นก็ลกมดตาหนึ่งเลยพ่อแม่พี่น้อง ทาง นาน้องแดงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องชมนำกันเนาะ ว่าการเพิ่นลกมดตาหนึ่งป้าก็ได้ปนาประมาณสี่ให้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ได้มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของ น้องแดงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดย ป้าทอ น้องบิวไถนาแรงพี่น้องเลย ทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ ในคลิปนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ได้ป้าเท่า ได้มาอัปเดตให้มาให้พี่น้องชม เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งชมน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย การเพิ่น ไถนานั่นแหละมาเถอะ เห็นน้ำกันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็แดดแน่น้อยนึงเนาะสีครึมๆคือฝนสิตกแต่ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกัน อาจจะเสียงดังแน่น้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้อง วิวไถนาอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ไถนาทางพ่อเพิ่นก็นั่ง รอถาคาดนานั่นแหละพี่น้องเอ้ยซ้อมคันเนาะมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยให้น้อยนึงเพิ่นก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกันนะเนาะ ว้านี่ก็ตะกร้าเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ตาหนึ่ง ตะกร้ากำลังยาวเนาะเริ่มยาวเลยพี่น้องเอ้ย มา เถอะ ไปสอบถามทางพ่อเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย มา เถอะ โอ้ย คือเป็นงอกเลยพ่อน้ำนี่
เป็นแล้ว
จ้า เถอะ
ทำลายพวก
น้ำหลายพอเนาะ
ได้
สบายดีสบายดี
อ่าเฮ้ย
สบายดี
อ่า
โอ้สิดำนาแรงบ่มื้อนี้
โดนน้ำแรงนะมันนี่
โอ
น้ำแรง้นะมันนี่
โดยโดย
น้ำแรง
เจ้าทาน้องบิวไทยแล้วเจ้าก็สิคาดบ่
แล้วมาแล้วแล้วขาด
โอ
ไม่ได้ขาด
้ โอ้ให้น้องวิวคาดเจ้าก็สิขุดคันนี่แหละเนาะ
ด้วย
โอ้ขุดคันแล้วก็
ท่านพัฒนา
โดยโดยโดย
ได้
อื
ข้างในรถตักข้างในรถ
ม
ข้างเก่า ตักข้างในรถ
ไปแต่ของเก่าแท้น้องวิว โอ้
มันเป็นน้ำน้ำน้ำมันครบเลย
อืม
ที่ไหนลงได้ ไปไปไป
มันบ่ค่อยมันแข็งอยู่บ่พอเวลาดำนาน
แรงแล้ว
บ่แข็งเนาะ
แรงอะไร
โอ้พอดำได้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ค่อยแข็งปานใด เช้านี้บ่ได้ดำบ่
มันรับน้ำน้ำว่านนี่
โอ
แม่ต้อ้งให้
อืม มาเช้านี้บ่ได้ดำโลก้าก่อน
เรากล้าเท่านั้นก็ได้ตาหนึ่ง
โอ้ กาได้ตาหนึ่งเนาะโดย
หกสิบ
กาหมดตาหนึ่ง
หกสิบมัด
ได้หกสิบมัดให้นี่ประมาณจักมัดนี่พอ
อย่างว่านี่แหละ
อ้าวเคยดำแต่เก่าประมาณจักมัดบ่ได้นับบ่
มันนับน้ำเลยแล้วรถ
ดำแล้วเนาะบ่ได้มัด
มันนับ
อื
นับกล้า
มให้นี่ประมาณคิดว่า สามสี่สิบนี่แหละ
ร้อยพันได้เนาะ
อ๋อ โดยโดยโดย
ไปไปไกลแล้วดำ ทำมา
อืม
ไกล
โดยโดย
ตั้งเก่าไม่ได้ดอก ทำใหม่เลย ก็ไปแล้ว
อืม ไปได้ของเก่าหลายพี่น้อง <laughs> มีคนนี้แล้วนะสวยไถนา
ด้วย
โอ้ สวยไถนาตลอดพี่น้องเลยทางน้องบิวเนาะ มา เท่าเพิ่นกันเลย ไถนาคาดนาซอยพ่อเพิ่นพี่น้องเลย ทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตได้มา ถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
อ่า
โดยโดยโดย
อ่า
ไถนาคาดนาแต่ละมือเนาะ สวยพ่อ นั่นแหละเพิ่นก็ได้ไถนาพี่น้องเลยป้าด มาช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงๆพี่น้องเลย ทางบ่าวบอยก็ เห็นน้องเพิ่นไถนาก็เพิ่นสิดำนาแรงนั่นแหละพี่น้องเลย อืม แต่ละมือก็ดำอยู่ว่านาแรงนะ
แต่เมื่อนะ
โดย มือดำมือบ่ได้ดำเลยเนาะ
เออได้ นาก้าก่อนได้ก้ากันนะครับเนี่ย้
โอ้ โอ ถ้ามือใดบ่ได้กล้าก็บ่ได้ดำเนาะ
ก้า
โอ้ แต่มือใดเพิ่นได้กล้าหลายเพิ่นก็ได้ดำเลยพี่น้องเลย นี่แหละน้องเพิ่นก็ไทยนะพี่น้องเลย อืม ไถนาแรงดำนาแรงของเพิ่นนั่นแหละ ไป จากทางบ่าวบอยก็สิบ่รบกวนพ่อเนาะสบายดีพ่อโดยสบายดีโดยโดยโดย นี่แหละพี่น้องเลย ทางบ่าวบอยก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ เวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเลย เพราะว่าน้ำหลายแน่นอนหนึ่งเพิ่นก็เลยเป่งออกเนาะ พี่น้องเลยนี่ เพิ่นก็เลยเป่งออกน้ำแน่ นี่แหละทางน้องบิวกับเริ่มไถนาแล้วพี่น้องเลย นี่แหละไหนาตะกร้าเพิ่น มาอัปเดตมาชมน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยอาจจะ กล้องอาจจะเคลื่อนหน่อยเนาะบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นพี่น้องเลย ถ้าบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้บ่าวบอยก็ได้มาหาทาง บ้านน้องแดงนะเนาะมาเบิ่งพ่อน้องแดงแล้วก็น้องน้องแดงไถนาแล้วก็มาเบิ่งน้องแดง ลกก้านั่นแหละพี่น้องเลย ติดตามรับชมน้ำกันโดย นั่นแหละก้าเพิ่นก็ไล่หลายอยู่พี่น้องเลย ป้าเพิ่นได้ดำนาแรงนั่นแหละพี่น้องเลย อันนี้ก็ตะกร้าเพิ่นอันนี้เพิ่นกำลังเริ่มลกนะพี่น้องเลย โดยทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตได้มา ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับ รับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้า เอฟ ซี ท่านใด ผู้ใหญ่ท่านใดอยากช่วยเหลือก็ติดต่อทางช่องบ่าวบอยได้เนาะบ่าวบอยจะได้เป็นสะพานบุญให้บรรดาท่านทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามได้รับชมบ่าวบอยเนาะ บ่าวบอยก็ เต็มใจ สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ทางบ่าวบอยก็ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรือนชานบ้านแป้นของน้องแดงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้บ่าวบอยก็สิได้ขอ ลาพี่ลาน้องเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ พ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องให้บ่าวบอยมีคลิป ให้บ่าวบอยทำคลิปต่อต่อไปให้พี่น้อง ติดตามได้รับชมเนาะ ห้าม ฝาก ข้ามอย่าข้ามโฆษณาช่องบ่าวบอยนั่นคือเป็นหัวใจหลักของบ่าวบอยเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือว่า โฆษณานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็มาฮอนนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่ดูแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่าวบอยทางบ่าวบอยก็โอ้ยดีใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบคุณนำเนาะบรรดาท่านทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามในรับชมเนาะช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางบ่าวบอยก็สิขอลาพี่ลาน้องในคลิปนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยบ๊ายบาย